เออ เราไม่ต้องดึงผ้าเลยนะ เนี่ยครับ โอ้โห โอ้ พอใส่ดินเสร็จก็ปิดเลยทุกคน จ้าบอะ เนี่ยครับ โอ้ โคตรแจ๋วเลย โคตรโหดอะ อีกชุด อีกชุดได้ไหม อีกชุดได้ไหมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ วันนี้ผมก็อยู่ในตัวเมืองจันทร์เลยทุกคน ก็มีโอกาสได้มาถ่ายรถดัมคันนี้นะ ผมก็พลังสองสี่นะ ก็เครื่องสองร้อยสี่ เครื่องสองร้อยสี่นะผม ก็คันนี้เป็นรถประกอบ ก็คันนี้เป็นรถประกอบนะ ก็ประกอบหัวคัสซีอะไรเครื่องเครื่องพวกนี้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับ มันมาแต่หัวไปต่อน้ำ
อืม หัวก็ไปต่อดัมนะครับ ก็นี่นะครับ คนขับจันทบุรีตัวแสบเมืองจันทร์เลย
ครับ
นี่ครับ ก็
หากเจอโบกได้ครับ
เจอโบกได้เมืองจันทร์นะผม <laughs> ก็จะพาชมอะไรคันนี้เยอะเหมือนกันทุกคน ก็เมื่อกี้ผมขี่รถเข้ามาเลี้ยวเข้ามานะสง่าเลย <laughs> โห กระจกเต็มเลยนะครับ แต่ผมดูความกว้างสองสี่กับหน้าสามหกเท่ากันเลยนะ
เก้าครั้งครับ
เท่ากันเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากันชนหน้าเนี่ย กันชนหน้าตัวเนี้ย ผมดู ผมลงมา อ๋อ มันเท่ากันเลยนี่
เก้าครับ
อืม กันชนหน้าแก้ม แก้มก็เท่ากัน
ครับผม
นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวแปดน็อตเหรอครับ
ครับ
สองสี่แปด มันสองสี่นี่มีมีสิบน็อตไหม
มีตัวใหม่
ตัวใหม่ใช่ไหมครับ อืม โอ้ หลังเต่าหมดเลย
นะครับ
สั่นไหม กระจกสั่นไหม
สั่น
สั่นเนาะ
ผมลึกขาไว้
ขันไว้
นี่เชื่อมตรงนี้ไว้
อ๋อ ต้องยึดไว้ ชุดกระจกนี่เท่าไหร่เนี่ย ชุดกระจกอย่างเงี้ย
เออเกือบมือ
กับหมื่น โอ้โห แล้วกันชนหน้าครับ
อ่าหกพันหกพันห้า
หกพันห้า
ประมาณนั้น
พันห้า ก็รถเพิ่งวิ่งงานเข้ามาแล้วนี่
<laughs>
ก็เมื่อเช้าไปเจอกันรอบนึงนะครับ เจอกันอยู่ ตรงนั้นเขาเรียกอะไร มะขาม
มะขามอ้อ
มะขาม เมื่อเช้านะครับ สีมันสวยมากเลยทุกคน ก็มีแก้มเงาแก้มเงาแพงไหมครับตัวนี้
ครับ เออเขามากับรถอะ
อ๋อ แก้มเงามากับรถ
ครับผมเราไม่อยากเอ๊ะ
แต่ชอบสีสีเป็นกากเพชรเลยนะ สะท้อนเลยนะครับ
นี่อย่างนี้เลยออกรถมา
อ๋อ นี่ครับ บังฝุ่นนี่เต็มทั้งคัน <laughs> แต่ว่าผมสองสี่ตัวนี้กระทะเท่ากับตัวสิบล้อเลย
ยากกับเข้า
กระทะเท่ากันนะ ตัวยางก็เท่ากันก็ สิบเอ็ด อาร์ สองสองห้า เออ เท่ากันครับผม นี่ครับ สิบเอ็ด อาร์ สองสองห้า บางฝุ่นหน้า มีเสาธงด้วย ผมชอบสีอ่ะ นี่ครับ อันนี้ถังกี่ลิตรเนี่ย
ไม่น่า ไม่รู้ครับ
สนใจถังสี่ร้อยไหม <laughs> จะขายถัง
ไก่มันติดพื้นเหรอ
เนาะ
ไก่
วิ่งดินเนาะมัน
ใช่
ต้องบางๆไว้ มีอีกไหมถัง
ถัง
มีเหลือๆอีกไหม
เหลือๆไม่มี
ไม่มี <laughs> ยางนี่ หมดยากน่าดูเนาะ
เพิ่งเปลี่ยนมา ก้มปี
เพิ่งเปลี่ยนมา แต่ก็วิ่งไม่ไกลนะ วิ่งอยู่แค่ตัวเมืองจันทร์
ใช่
อ๋อ ก็วิ่งอยู่ดินอยู่เมืองจันทร์เนี่ยเหรอ
ครับ
อืม เดี๋ยว สักวันเดี๋ยวลองไปนั่งขับรถดำมั่งผมก็ไม่เคยเหมือนกัน นี่วิ่งงานทุกวันไหมครับ
ทุกวัน
ทุกวัน โอ้โห remap ไหมคันนี้ remap เบิ้ลตัดไหม เบิ้ลตัด เบิ้ลในนี้เขาบ่นไหม
เดี๋ยวไปเบิ้ลกันนอนครับ
เบิ้ลข้างนอก โอเค <laughs> เดี๋ยวพาไปลองนั่งเล่นนะครับ ผมก็อยากลองเหมือนกัน feel มันจะเป็นยังไงเนาะสองสี่เคยขับแต่สามหกนะครับ โอ้ท่อ โอ้ท่อเพิ่งได้มาตัวเนี่ย
ครับผมเพิ่งเปลี่ยนมา
นานจังเนี่ยเพราะมันยังเงาอยู่เลย
เพิ่งร้องเหรอ
ยังอุ่นๆด้วย
เพิ่งเปลี่ยนมาหม้อเขียวอยู่
หม้อก๋วยเตี๋ยวอ๋อหม้อถอดหม้อก๋วยเตี๋ยวออก
ครับผม
อันนี้เรียบกว่านะ ดูเรียบๆไหม
เนี่ย
ดูเนียบๆเรียบๆนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์ เพราะว่าคนแต่งรถไม่เคยมีใครเหมือนกัน สไตล์ใครสไตล์มัน ผมชอบอีกตรงเนี้ย ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ ผมลองสังเกตดู เมื่อเช้าเนี่ยไปหาผม ผมก็เลยลองสังเกตว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไร
อ๋อ
เออเขาตัวปิดดินครับ ดึงปิดดิน แล้วเป็นระบบไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้ไฟฟ้า ปิดได้ไหมถ้าอย่างเงี้ย
ดูดูดูไหม
เดี๋ยวดูดูดูอย่าผมอยู่ตรงนี้นะ ก็ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทุกคน เออ เราไม่ต้องดึงผ้าเลยนะ เนี่ยครับ โอ้โห โอ้ พอใส่ดินเสร็จก็ปิดเลยทุกคน จ้าบอะ นี่ครับ โอ้ ปิดสนิทเลยเหรอครับ โอ้ สนิทเลย อ่ะ โอ้ สนิทเลยครับผม เดี๋ยวผมถ่ายข้างหลังก่อน นี่นะ ผมไม่รู้ท้อนแสงไหมนะ ปิดสนิทขอบเลย ก็กันดินปิวเนาะ โอ้ นี่ครับอันนี้ดึงขึ้นละ อืม โอ้จาบจาบอ่ะ เออผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ อ๋อมันถึงแล้วมันก็จุดของมันเองวะ
ครับนี่ตัวตัดมันมีตัวนี่
อ๋อมีตัวตัด อืม อ๋อมีระบบตัวตัดของมันอ๋อนี่ครับ เห็นไหม โอ้จาบอ่ะ เออดีนะไม่ไม่พอใส่ดินเสร็จปั๊บแล้วก็หยุดแต่หน้ารถเลยไม่ต้องลงมาได้เลยแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ครับ
ดึงเลยปื๊ดเลยครับกดปื๊ดเลย ไอ้พวกนั้นก็ไว้แซะดินเลย
ครับ
โอ้โห สไตล์รถดำเลยนะ รถดำอ่ะ ถังลมมีทั้งหมดกี่ลูกครับเนี่ย
สองครับเนี่ย
สองลูก
สองลูกเนี่ย
ลมนี่เหลือๆไหม
เหลือ
เหลือๆเลย
ครับ
ตอกแต่ลมนี่ชุดนึงก็ไม่หมดนะ
ไม่หมด
อืมกี่ปากเนี่ยมีไหม
มีอยู่แค่สองปากเอง
สองปาก อืม ก็อะไรแต่งก็ประมาณนี้ สีผมชอบสีสีมันสวยดี สีมันสว่างมากเลยนะ
ครับ
สีสว่างมากนะครับ จะมีนี่เลย อันนี้เขาเรียกอะไรนะคิ้ว
คิ้วปังตอ
คิ้วปะ เดี๋ยว
นี่คิ้วอยู่นี่
ใช่เดี๋ยวของเรามามั่ง
<laughs>
อ๋อแต่ลมอยู่ข้างหน้าเลยโอ้โห
ลูกอยู่ข้างหน้า
ตัวนี้นี่ยกหัวไฟฟ้าหรือว่าต้องเอามือ
ยกมือ
ยกมือแล้วเบาะเป็นเบาะลมหรือเบาะกระแทก
บอกธรรมดา
เบาะกระแทกธรรมดาเคยขี่ไหมคันนี้
ไม่อะ
เบาะธรรมดา เน้นนั่งสบาย
ครับผม
<laughs> สายลั่นเมืองจันทร์นะผมเคซี่บัสไทยแลนด์นะครับ ไอ บี เอส เอส นี่อ่านว่าอะไรครับ
บอสครับ
บอสขอนแก่น บอสแก่น
ลูกพี่ลูกพี่ที่วิ่งด้วยกัน
อ๋อลูกพี่ที่วิ่งด้วยกันนะครับ วัยรุ่นฝุ่นตลบนะผมก็สติกเกอร์เยอะนะคันนี้ โอ้ได้มากี่ปีแล้วคันนี้
ยังไม่ถึงปีเลย
ยังไม่ถึงปีรถเราเองเลยใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเลย อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยรถเรา
ไอ้สิบแปดครับ
สิบแปดสุดยอดเลย ไม่สร้างตอนนี้จะไปสร้างตอนไหนเนาะใช่
ใช่
โอ้โห นี่ครับ มาฟังเสียงกันนะผมอย่าไปลองรถกัน โอ้ เสียงนิ่มนะ โอ้ โอ้เสียงใสนะ โอ้โห เดี๋ยวดำลงก่อนนะครับ โอ้ ไปลองกันขับเลย <laughs> เดี๋ยว เรามาลองนั่งสองสี่นะครับ นั่งสองสี่ ครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยขึ้นนะครับ Isuzu สองสี่ศูนย์ โอ้ นี่ครับ อ๋อนอนหน้ารถด้วยเหรอ
ครับแฟนเขานอน
อ๋อ อ๋อแฟนนอน สไตล์รถดินเลย อืมสองสี่ดูมุมกระจกดูมุมมอง อันนี้ remap remap มายืดรอบเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามพันสอง
สามพันสอง
ครับผม
โอ้ควันท่วมเลยไหม
ใหม่ครับ
เอากำลังอย่างเดียว
ครับผม เน้นหมก
เน้นหมกนะ ใช่ทุกวันนี้เปิดไม่ได้โดนรถเขาแรงกว่าสวนมันอาย
อ่า
<laughs> เน้นหมกอย่างเดียวนะครับ แล้วสับเบิ้ลสับตัดไหม
ก็ไม่ครับ ก็ธรรมดา
อืม ธรรมดา โอ้ เครื่องก็เครื่องของ Isuzu สองสี่เลย
ครับผม ครับ
อ๋อก็คือได้หัวได้เครื่องมา
ครับเดี๋ยวก็ไปต่อครับ
ต่อกระบะเอาอ๋อ
เอ้ยเป็นรถกมอ่ะ
รถ
ไอ้ที่เขาประมูลมา
อ๋อรถประมูล อ๋อเราก็มาไล่เก็บสีเอาอะไรพวกเนี้ยอ๋อ
ครับ
อ๋อที่ผมเห็นไอ้รถ เหมือนสีรถไอ้ขยะ
อ่าอ่าสีเขียวอ่ะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออผมเห็นว่าเออทำไมเมืองจันทร์ทำไมเอารถสีขยะมาแต่งเออผมว่าสวยนะ
ใช่ ใช่ครับ
สีเขาได้อะ
ก็ในสีเนี่ยสีเขียวแล้วมาเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อเราจะไปประมูลเอามาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อคืออายุเขาได้เราก็ไปเอามา
ครับ
อืม
ถนนไหนอ่ะ
ไปจัดไปเรา โอ้โหแค่อยากลองเบิ้ลๆเฉยๆนะครับแล้วอยากลองนั่งด้วยว่า
ครับ
feel มันจะกระแทกสับเหมือนสามหกไหม สับดีไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยสับนะ ก็อยากลองดูนะครับ
พรุ่งนี้ว่างเหรอ
พรุ่งนี้เหรอ
ครับผม
เดี๋ยวให้คำตอบอีกที
ได้งานก็มา ลอง
ได้วิ่งสักเที่ยวหนึ่ง
ครับผม
ถ้าพรุ่งนี้ผมว่างเดี๋ยวผมจะพาไปเอ่อ feel อยากลองขับรถดำมั่งผมไม่เคยขับรถดำนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองกัน ก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆไปพร้อมกันนะครับอันไหนที่ยังไม่เคยก็อยากจะเคยนะครับผม
เดี๋ยว
โอ้โหดึงมากเลยครับผม remap มารอบเท่าไหร่นะรอบตัด
สามพันสอง
สามพันสองโอ้โห โคตรดึงเลยดึงกว่าสามหกเยอะเลยทุกคน หลังติดเบาะเลยอ่ะ ติดเบาะอยู่แล้วนะแต่ว่ามันมันดึงจริงมันดึงจริงครับ โอ้โห โอ้โห เสียงโหดมากเลยนะ
นี่ขอบหม้อก๋วยเตี๋ยวออกไม่งั้นดังกว่านี้อีก
อ๋อหม้อก๋วยเตี๋ยวดังกว่า
ครับ
โคตรโหดเลย
แล้วใส่กลวยมาด้วย
อ่า
นี่ใส่หม้อพักใส่ก็นิดเดียว
ไล่ไล่เงียบ ไล่หมกโอ้โห
ครับ
ดูครับ โอ้โห เติมได้ตลอดเลยเหรอ โอ้โห สุดยอดเหมือนกัน นะครับ โอ้โห เคยกดได้เท่าไหร่ โล่งๆเงี้ย
โอ้ร้อยกว่าร้อยสามร้อยสี่
ร้อยสามร้อยสี่อ๋อสองสี่
มัน งั้นไม่สุดนะไม่กล้าไม่กล้าเหยียบอ่ะ
ยังไม่สุด อืม
ไม่กล้าไปอ่ะ
อ่า
เหมือนพวกไรมัน สั่นนะ
โอ้เนาะ
ใช่อ่ะไม่กล้า
รถวิ่งได้แต่ใจเรายังไปไม่ได้ <laughs> เก่งๆเหมือนกันนะผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปหาที่จอดแป๊บนึงครับ แต่ยอมรับดึงจริง มีทั้งหมดกี่เกียร์นะ หกเกียร์ โอ้โห โอ้โห ฟังเสียงเลย โบก็โคตรโหดเลยนะ โอ้โห ชอบอ่ะ <laughs> ต้องเอามั่งละ โอ้โห ชอบชอบ เดี๋ยวไปหาที่จอดแป๊บครับผม เรามาดูกัน ว่า มันจะเบิ้ลตัดดังแค่ไหนนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่ในบ้าน โอ้ บันไดสองขั้น ก็เมื่อกี้มันอยู่ในบ้านนะครับ ก็ เกรงใจชาวบ้านทุกคน นี่ครับ โอ้โห เอาลองดู โอ้ โอ้ โคตรแจ๋วเลย โคตรโหดอ่ะ อีกชุด อีกชุดได้ไหมอีกชุดได้ไหม โอ้สุดยอด โอ้ โหดโหด โอ้โห เก๋ผม <laughs> ก็พามาดู รอบตัด โอ้โห โคตรสุดเลย ชอบ โอ้เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน ใส่รองเท้าขึ้นรถเขาครับผม
แล้วขับเป็นยังไง
ก็ภายในสองสี่เนี่ย เอ่อ เท่าสามหกศูนย์เลยแต่แค่มีเบาะกลางตรงนี้
ครับ ใช่
เบาะกลางตรงนี้นะครับ ก็แคปหลังเหมือนกันเป๊ะ
ลบหน่อย
นี่ครับรถธรรมดารถ นี่ครับรถก็เหมือนบ้านเลย นี่ครับ แคปหลังเท่ากันเลย กับสองไอ้กับสามหกนะครับสองสี่กับสามหก คอนโซลก็เหมือนกันเป๊ะเลย โอ้โห แต่เออข้างบนก็ยังเหมือนเลยอะโอ้ไฟก็เหมือน
เหมือนครับ
เหมือนหมด
ใช่
ก็โฉมข้างในก็โฉมข้างในสองสี่ก็เหมือนสามหกเลย อย่าว่าแต่โฉมข้างในประตู ประตูแคปก็คือใช่
แก้มก็เหมือนแก้มก็เหมือน
ก็ทรงสามหกอะ
ใช่
เท่ากันนะผมก็ โอเค คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะ ผมก็พามาดูแต่ยอมตัดโหดมาก ก็โอเคครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะผมก็ Isuzu สองสี่ตัวแสบเมืองจันทร์เลย
เจอครับครับผม
ฮะ
เจอครับครับผมครับ
เจอทักโบกได้นะครับผม สามชาได้ โอเคครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคครับผม ไหนสักชุดติดแต่สักชุดได้ไหม
ปิดไม่ค่อยเก่ง
เอาเหรอโอเค โอเค เดี๋ยวผมครับผมก็ก่อนปิดคลิปทุกคน
ต้องมือไป
อ๋อก็พามาดูร้านอะไรแต่งข้างทางเมืองจันทร์นะครับ เป็นเวิร์กยูเทิร์นก่อนถึงแยกแสลงนะครับผม
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บความชั่วร้ายแป๊บหนึ่งนะลูก
เก็บความชั่วร้าย เออก็
เอาเก็บ
ยายกับลุงนะครับผม
ถ่ายเลยลูกถ่าย
อืม
อยากถ่ายก็ถ่ายพัดลมพัดลมมี
ก็พอดี อ่า เป็นป้าของน้องเขานะครับ อันนี้แต่ลมบ้านโป่ง
วัดโป่งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันไม่ดังเอามาขว้างหัวป้า
ก็ <laughs> นี่ครับ
เอามาคืนได้เลย
นี่ครับอะไรก็เยอะนะครับมิชลิน
ทุกอย่าง
แล้วน้ำยานี้ไปไหนอ่ะ
อันนี้ไฟ
เอาน้ำยานั่นมา
โห
เอาน้ำยาไปลูกหลาน
นี่ครับ โอ้ น้ำยาเช็ดยางก็มีนะไฟลงไฟหลีปัดน้ำฝนได้ แต่แต่งซิ่งได้ นี่ครับ ก็ใครอยู่เมืองจันทร์ก็นี่ครับมีร้านนี้ นี่ครับข้างทางเลยเวิร์กยูเทิร์นก่อนถึงแยกแสลงนะครับ ก็โอเคครับผมบ๊ายบาย